ผมกำลังสิไปขนอิฐครับ
ฉันจะไปค้นอีก
เดี๋ยว
กินของหวานแตะเช้าอีกแล้วครับ
ถามก่อน
โอ้ยจะถาม
กินของเปรี้ยวก่อน ก็มันมี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนนี่นะคะ
ประเด็นเรื่องนี่แหละ เรื่องที่ว่า ทำไมให้แอดชัยไปนอนอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
FC หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจก็
อ๋อ ก็
ให้อธิบาย
มีคอมเมนต์ในหลายหลายอันอยู่ ที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นห่วงแอดชัยใช่ไหมที่นอนอยู่ทุ่งนาแล้วฝนมันตกเมื่อคืนนี้น่ะ ฝนมันก็ตกด้วยก็ หลายๆคนก็เป็นห่วงเนาะ ลูกเสือก็ดำเลยหน้าโป๊กัน
โอ้ยหลงอ่ะ
ทุกคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยความอะไรแหละนะคะนี่หลายๆคนเนาะก็จะบางคนก็จะมีคอมเมนต์กลางๆก็เป็นห่วงแบบอย่างหนักอย่างมากอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็เราจะ
รอบยัง
ก็ป้าก็เมื่อคืนป้าก็ไลฟ์สดอยู่ก็มีเข้ามาในไลฟ์สดว่าเป็นห่วงแอดชัยเป็นห่วงสาวมนป้าก็เลยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเพราะว่าเราที่เราออกมาเราก็คุยกันแล้วเพราะสาวมนบอกว่าสินอนเอาเลขป้าว่าสันว่า นะสาวมนว่าสินอนเอาเลขพอมื้อนี้15ค่ำ
ลองภูมิใหม่ก่อน
ลองพุ่มไหมสันว่าสินอนเอาเลขนะ FC หลายคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่า แอดชัยกับสาวมนก็ผ่านโลกมามากมายนะ เขาก็ ทุกทีเขาก็นอนรีสอร์ทแหละแต่เมื่อวานนี้เขาอยากนอนเอาเลข อยากนอนเรียกว่าเปิดปฐมฤกษ์เอาเลขเอาเลิกเอาไส้ 15ค่ำพอดี
เปลี่ยนบรรยากาศ
มันมีจุดประสงค์อยู่
ทำให้จุดประสงค์ ก็หลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจก็ ให้เข้าใจมันถือสำหรับกล่องป่าจะใส่วะ
เอามา
เอากระยาดอกเอา มัน ไม่มียังดอกไม่มีอะไรเพราะว่าเขาแอดชัยเขาบอกแล้วว่าเขาจะนอนตรงนั้น เราก็ต้องให้ความเขาเรียกว่าอะไร
แล้วแต่ความสมัครใจ
สมัครใจ
เคารพในการตัดสินใจ
เขาโตแล้วเนี่ยเขาจะนอนนั่นก็คือเขานอนนั่นถ้าเขาจะไม่นอนเขาก็ไม่นอน
ใช่สาว
แล้วมัน
ก็ดูแลตัวเองได้
มี
เขาดูแลตัวเองได้เขานอน
มันมีบาง
แคมป์นอนป่าอะไรใช่ไหม
มีบางคอมเมนต์ว่า ลุงป้าใช้ให้เขาอยู่
อ๋อบางคอมเมนต์ว่าลุงป้าใช้เขาอยู่
ใช่เมื่อเช้ามีคอมเมนต์มา
อ๋อไม่ใช่คอมเมนต์มา
เมื่อเช้ามีคอมเมนต์ FC มา
ป้าคงไม่กล้าใช้เขาหรอก
ไม่มีใครสั่ง
ในกรณีที่บอกว่าป้านะ
สั่งนะคะ FC นะ
ไม่มีใครใช้ไม่มีใครอะไรหรอกคือแอดชัยแกเต็มใจจะนอนตรงนั้นจริงๆลุงก็ว่าจะไปแขวนเปลนอนนั้นแหละ
มันก็เลยกลายเป็นดราม่าเลย
เท่าที่แอดชัยกับสาวมนมาส่วนมากสองคนนี้เขา คือเขาได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะ
ไม่ดราม่ามาปุ๊บลงที่ใคร
ป้าบอก
ลงที่ป้า
คือชีวิตเขาเจอมาเยอะ
นั่นแหละ
เขาสมัครใจของเขา
ถ้าบางคนเข้าใจผิดว่าลุงป้าใช้อย่างงู้นอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ก็
FC เข้าใจ
ให้เข้าใจใหม่ว่าเราไม่ได้ใช้เขาเพราะว่าก่อนที่ป้าจะมาป้าก็คุยบอกเขาแล้วว่าจะนอนไหนเขาบอกว่าจะนอนนั่นจะนอนเอาเลข
เอาละเลข
ร่อนเอาเลขน้อง
เออเพราะวันนี้หวยออก
ปกติสาวมนเขาก็ดูเจ้าแม่อะไรนะ
นะให้เข้าใจให้เข้าใจ
ใช่อุทัย
อุทัยเทวีให้ด้วย
เขาไม่มีอะไร
เทวี เออเขาชอบเสี่ยงโชค
แล้วก็มีอีก
มีอย่างอีกป่ะเนี่ย
ประเด็นทีมช่างพงเนี่ยแหละที่ว่าไปว่าเขา
เขาหาเลขให้ลูกค้า
เรามาถึงบ้านแล้วเรา แบบว่าเรากินข้าวแบบ กินดีอยู่ดีแล้วฝั่งนั้นกินมาม่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่
อ๋อดราม่าทีมช่างพง กินมาม่า เขาชอบกินมาม่า
อืม
ว่าเราไม่ดูแลว่าซุมเจ้าบ่ดูแล
เขาชอบกินมาม่าแล้วจะให้เขามากิน มันขึ้นแล้วกินอย่าง
เออ
อ่าใช
ตบปนตบปลายนะแล้วแต่คน่ชอบเพราะว่าเขาก็พักอยู่ตรงโน้นแล้ว
อืม
เขาก็เพิ่งไปใหม่เนาะยังอะไรยังไม่ลงเข้าที่เข้าทาง
ไอ เขาเรียกว่าอะไร
ก็ยังเตรียมตัวไม่พร้อม
คือการกินการอยู่ของเราอะถ้าเราอยู่ใครอยู่มันจริงๆเนี่ยเขาก็จะกินอย่างที่เขาอยากกินบางทีเขาอาจจะเหนื่อยๆไม่อยากทำกับข้าวเขาก็ต้มมาม่ากินขนาดป้าเมื่อคืนต้องกินต้มมาม่าน้ำใสแต่ป้าประทายลงซื่อๆป้าซื้อมาม่าเป็นแพ็คๆหมู่บ้านนี่นะ
แม่น อยากหยังก็กินอันนั้นแหละเนาะคนเฮา
คือไม่เมื่อเขาอยากกินก็ซดน้ำมันห้อนก็มาม่า ก็กินได้
อืม
เขาชอบกินมาม่าเขาชอบนอนวิเวก
เฮาก็บ่ได้กินดีได้อล่ะเฮาก็ก้อยเฮ็ดขมเมื่อคืนนี่ก็ได้
ก้อยเฮ็ดขมก็ขมขม
มันอยู่ข้าวเหรอ
บ่ได้กินดีกว่าเขาได้อล่ะ
เออ
เออ
มันมีอย่างดอกก็ยูทูบเบอร์ก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า FC หลายๆคนอาจจะมีประเด็นหลายๆอันเข้ามาความห่วงความบางคนก็มีห่วงบางคนก็มีแซะบางคนก็มีดราม่าว่าลุงป้าดูแลไม่ดีป้าจะแจ้งแบบนี้นะคะจริงๆป้าอยากจะแจ้งนะว่ายูทูบเบอร์ที่มากับลุงกับป้า ไม่ว่าป้าจะพาไปไหนพาไปที่ไกลๆทำไมไม่พาไปหมดทุกคน ป้าจะให้ไปเฉพาะคนที่เขามีแรงกำลังที่จะไปดูแลตัวเองได้ไม่ใช่มาด้วยแล้วลุงป้าต้องมาดูแล
อืม
ทุกคนที่มาที่นี่นะบางเยี่ยมจากกกอกมาบางเยี่ยมหนึ่งต้องดูแลตัวเองได้นะคะ
แม่น
คนที่เขามีแรงที่จะไปเช่าห้องเช่าอะไรนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนมาเนี่ย มาด้วยแรกๆคือมาด้วยจุดประสงค์ที่ว่าอะไรหารายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่จะมาหารายได้เราก็ต้องมีที่พักที่พิง ทุนต้นทุนในการดูแลตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาหรือว่าทำให้ เรียกว่า คือลุงป้าเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่า เรียกว่าไม่ใช่ว่าสุขสบายหรืออะไรนะมีทั้งคดีหนี้สินลุงลังการใช้จ่ายเยอะแยะ จะให้ดูแลทุกคนที่โตๆกันหมดแล้วมันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แม่น
นะ
ต้องรับผิดชอบ
ภาษาบ้านภาษาเนี่ย
อืม
ดีนะที่ยังมีบ้านภาษาอยู่ ถ้าบ้านยังไม่เสียเหมือนหลังแต่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยหลังเล็กๆเหมือนแต่ก่อนเนี่ย
จะไปอยู่ตรงไหนกัน
เราจะไปพักกันที่ไหน แล้วให้มีที่พักที่พิงตรงเนี้ยมันดีแล้ว อันดับแรกคือยูทูบเบอร์ที่มาตามลุงกับป้าคือตามไปทุกที่ถ้าลุงไปไหนอย่างเงี้ย อันดับแรกคือเขาต้องมีทั้งค่าน้ำมันทั้งค่าที่พักทั้งค่าอาหารสำรองเอาไว้นะสำรองไว้เลยเพราะว่าป้า support ได้ทุกคนไม่หมด เพราะว่าป้าก็มีภาระเยอะเยอะเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แต่ถ้าให้ถ่ายทำชีวิต ให้ถ่ายทำกิจกรรมที่เราอยู่ร่วมกันได้เนี่ย ป้าลุงก็ให้ได้ให้เต็มที่ด้วย แต่ค่าใช้จ่ายที่พักค่าอาหารเนี่ย ทุกคนต้องดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็ป้าเชื่อว่า FC ทุกคนเข้าใจและไม่น่าจะมีดราม่ากัน เพราะว่ายูทูบเบอร์ที่มาที่นี่อย่างน้อยๆคือมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้า อายุ 30-40 ขึ้นหมดแล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว มีวุฒิภาวะเต็มที่แล้ว ลุงป้าให้ได้แค่ถ่ายทำชีวิตเท่านั้น ส่วนที่เหลือเนี่ยลุงป้าก็ให้ทุกคนได้ ไม่เต็มที่หรอกเพราะขนาดชีวิตลุงป้ายังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลย ย้ายตรงโน้นย้ายตรงนี้มาอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม
แต่ลูกสองคน
จริงๆยูทูบเบอร์ทุกคนน่ะยูทูบเบอร์ทุกคนที่มาเนี่ยมีปัญหาไม่เท่ากับป้ากับลุงด้วยซ้ำไป หรือแทบจะไม่มีปัญหาเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะ เพียงแต่ทุกคนก็มาหารายได้ ถ้าคิดว่าตรงนี้เป็นรายได้จริงๆอ่ะ อันดับแรกคือรู้รักสามัคคีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าหากว่าเห็นลุงกับป้าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำรักษาอู่ข้าวอู่น้ำนั้นไว้ เพื่ออะไรเพื่อรายได้ของทุกคนเอง ป้าให้ได้แค่ ถ่ายทำชีวิต ถ่ายทำเป็นคลิปเป็นอะไรไป แต่อย่างอื่นเนี่ย ป้าช่วยทุกคนไม่ได้หมดจริง ๆ ทุกคนต้องดูแลตัวเอง ต้นทุนที่มาถ้าจะมาทำ YouTube หรือว่าอยู่ที่ลุงกับป้า ต้นทุนที่ยูทูบเบอร์ต้องนำมาก็คือ ทุนเพื่อที่พักอาศัยอาหารนะแล้วก็
คือรับผิดชอบ
การเดินทาง
คือรับ
รับผิดชอบตัวเอง
อ่า
ดูแลตัวเองให้ได้ มันจะไม่เป็นปัญหาให้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นอย่ามีดราม่ากันเลยนะคะนะก็ FC ก็รู้เข้าใจเป็นห่วงยูทูบเบอร์ทุกคน แต่ FC ให้เข้าใจว่ายูทูบเบอร์ทุกคนมาด้วย
ความสมัครใจ
ความสมัครใจ
เต็มใจ
ใช่ รายได้ทุกคนก็พอที่จะดูแลตัวเองได้